ต้องอ่านให้ออกนะคะ ส่งคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมชื่อนามสกุลของตัวเองนะ ชื่อนามสกุลและก็ชั้นของตัวเองนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ ให้อ่านออกนะคะ มันจะมีแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละฐานนะคะ หนูเอาวางไว้ก่อนก็ได้ลูกถ้าหนูเหนื่อยเนี่ยเอาวางไว้อย่างนี้ก่อนถ้าว่าถึงเวลาเราเดินเราก็เดินไปเลยอย่างนี้เนาะโอเคอย่างนั้นแหละนะคะ องค์นี้คือองค์อะไรเอ่ย องค์นี้เป็นองค์อะไรคะ องค์พระศรีวลีมีคำสวดบูชาว่าอะไรบ้าง ศิวลีจมหาเดโรนะคะ พระศิวลีเป็นพระมหาเถระนะคะ แปลเนาะ พระศิวลีมหาเถระเทวตานรปูชิโต โสโรโหปัจจยาทิมหิเสวลีจมหาเถโรยขาเทวา เทวามิสัพพทาศิวลีเทระสะอิตังคุนังสวัสดิลาโภพวันตุเมนะคะ แปลเป็นภาษาบาลี แปลเป็นภาษาไทยว่า พระศิวลีผู้เป็นพระมหาเถระนะคะ แม้นเทวดาและมนุษย์บูชาสักการะนะคะ ยังบูชาและสักการะนะคะ โสโรโหปัจจยาทิมิ ขออานุภาพแห่งการให้ ขอกฤษอานุภาพแห่งการให้จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้านะคะ เสวลีจมหาเถโรนะคะ เสวลีผู้เป็นมหาเถระกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยักขาเทวามิสัพพทา ขอความสวัสดิมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้านะจากการสักการะบูชาองค์พระศิวลีเนี่ย ขอความสวัสดิมงคลจงมีแก่ผู้บูชาก็คือตัวของเราเองนะคะ ศิวลีเถระสะนะ พระศิวลีเป็นพระเถระนะคะ เอตังคุณังเป็นผู้มีคุณูปการมากเลย เป็นคนที่เคยสร้างบุญสร้างกุศล เป็นคนที่เคยให้อะไรต่ออะไรมาในอดีตภพตการก่อนนนมากมายหลากหลาย จนกลายมาเป็นพระอรหันต์ที่เก่งด้านโชคลาภมากเลยนะคะ เอตังคุณัง และเป็นผู้สร้างคุณูปการนะคะ สวัสดิลาโภนะคะ ขอความเป็นโชค ขอความเป็นลาภ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ก็ลงท้ายเป็นภาษาบาลีว่าพระวันตุเม นั่นเองนะคะ ทีนี้องค์นี้คือองค์พระศรีวลี องค์พระศรีวลีนี้นะคะ ถือว่าเป็นพระ อรหันต์นะคะ ที่มีกฤษดานุภาพในเรื่องของโชคลาภ ใครก็ตามนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของโชคลาภ มีปัญหาในเรื่องของทำมาค้าไม่ขึ้น หรือมีปัญหาต่างๆนานานะคะ มักจะนิยมบูชาองค์พระศิวลีนะคะ เพราะพระพุทธศาสนาบอกว่าพระศิวลีเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ถ้าเราบูชาพระศิวลีก็เหมือนเราบูชาพระอรหันต์เหมือนกัน ดังนั้นการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นสวัสดิมงคลอันสูงสุดเลยนะคะ ระหว่างเราไปบูชาจอมปลวกกับเราไปบูชาพระอรหันต์อะไรดีกว่าคะ เทียบก่อน ระหว่างเราไปบูชาจอมปลวกกับเราไป บูชา คนธรรมดาอันไหนดีกว่าคะ คนธรรมดาเนาะเพราะคนธรรมดาเนี่ยสามารถทำอะไรต่ออะไรได้ตั้งเยอะแยะนะ ต่อมาระหว่างเราบูชาคนธรรมดากับเราบูชาผีอันไหนดีกว่าคะ ทำไมผีมันให้หวยได้ใช่ไหมเธอ วิโจลมามดบานแม้นน่ะเวลาโจลมามดเวลาทำเลนมามดนี่ผีมันมาเข้านะมันมารักษานะคะเราเห็นว่าผีนี่มีฤทธิ์สามารถให้คุณให้โทษได้แต่พระพุทธเจ้าว่าไม่มีอะไรที่สูงกว่ามนุษย์แม้นมนุษย์กระทำดีผียังต้องบูชานะคะระหว่างบูชาบุคคลธรรมดากับบูชาพ่อแม่อันไหนดีกว่าคะ เพราะพ่อแม่เป็นผู้มีบุญคุณกับเรานะคะระหว่างบูชาพ่อแม่กับบูชาพระสงฆ์ในระหว่างพระพุทธศาสนาอันไหนมีคุณูปการมากกว่าคะ พระสงฆ์เพราะพระสงฆ์ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติเราต้องแยกให้ออกอย่างนี้นะคะและระหว่างบูชาบุคคลธรรมดากับบูชาพระอรหันต์อะไรดีกว่าคะ เพราะพระอรหันต์เป็นผู้ฝึกตนและเป็นผู้ปฏิบัติตนให้ถูกต้องและก็ดีงามจนเป็นที่เรียบร้อยจนสามารถเข้าสู่มรรคผลนิพพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะอันนี้ในการที่เราจะบูชาพระอรหันต์นะคะก็ย่อมเกิดคุณูปการเกิดบุญบารมีเกิดขึ้นกับเราเฉกเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือพระอรหันต์นั่นเองนะคะจุดนี้จะเป็นจุดของพระศิวลีเป็นพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนามีอานุภาพทางโชค
ถ้าใครไม่รักษาศีลห้าที่บริสุทธิ์อย่างที่พระอาจารย์ได้อธิบายไปเมื่อช่วงเช้า
ลาภเพราะ อดีตชาติพระศิวลีเป็นบุคคลที่
ใครที่รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์
ให้ทาน
บุคคลคนนั้นจะได้เกิดไปพบพระศรีอริยเมตไตรเพราะว่า
มาก่อนแล้วก็มากด้วยนะคะเพราะว่าด้วย
ในยุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยจะเป็นยุคที่บุญทองเข้ามาสร้าง
อานุภาพขององค์พระศิวลีเนี่ยก็สามารถทำให้
บุญกุศลเท่านั้นที่จะมีค่านะครับ
บุคคลเนี่ยนะคะทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยวิบากกรรมของท่านที่ท่านเป็นผู้ที่เคยให้เคยสละเคยสร้างสมบุญญาบารมีเหล่านี้มาก่อนนั่นเองนะคะ
คุณควบคุม กุศล การ ศีลห้า นะครับเรา อย่าให้มีเราเป็นอยู่ในนั้นเด็ดขาด